ห้า สัญญาณเตือนยางเสื่อมสภาพ ต้องเปลี่ยนด่วนมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลย หนึ่ง ลมยางอ่อนเร็วกว่าปกติทำให้ต้องเติมลมบ่อยขึ้น สอง สังเกตขณะขับรถเวลาเจอพื้นถนนที่เปียกหรือลื่น อาจจะมีการลื่นไถลและเกาะไม่อยู่แล้ว ข้อที่สาม ยางมีเสียงดังขณะขับขี่ เสียงดังจนเข้าห้องโดยสาร สี่ สังเกตสะพานยางกับหน้าสัมผัสของยางมีความใกล้กันมากยิ่งขึ้น และจะสังเกตล้อมีการแตกลายงา ห้า สามารถสังเกตได้จาก เนื้อสัมผัสของยางมีการแข็งตัวมากยิ่งขึ้น เวลาขับรถเบรกและมีการ ลื่นไถล และสังเกตจากปีผลิตที่ตัวยางครับ สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้รถยนต์ Ford สามารถเข้ามาเปลี่ยนยางได้ที่โชว์รูม Ford Techaumporn Ratchaburi สำหรับคุณลูกค้ามาเปลี่ยนตอนนี้ รับไปเลย สาม แถม หนึ่ง สำหรับยางที่เข้าร่วมรายการนะครับ แล้วเข้ามาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ